ค่ะยินดีด้วยนะคะวันนี้รางวัลของน้องเพิร์ธคือรางวัลอะไรเอ่ย
ครับผม รางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์ขวัญใจมหาชนฮะ ดูยิ่งใหญ่มาก ปังปุริเย่ฮะ
หนุ่มเจ้าเสน่ห์
ครับผม
เจ้าเสน่ห์ของน้องเพิร์ธเนี่ยคือเป็นยังไง
หนุ่มเจ้าเสน่ห์อะฮะ ต้องลองถามพี่ๆแฟนคลับดูอะว่าเจ้าเสน่ห์ไง อ่า
งั้นอยากให้ทำท่าแบบท่าหนุ่มเจ้าเสน่ห์ใส่กล้องให้หน่อย
เจ้าเสน่ห์เจ้าเสน่ห์
แบบสไตล์เพิร์ธอ่ะอันนี้ก็ปิดหน้า
อ๋อหนุ่มอ๋อหนุ่มหนุ่มเจ้าเสน่ห์
หนุ่มเจ้าเสน่ห์ท่าของเพิร์ธเป็นยังไงเอ่ย
หนุ่มเจ้า อ่าได้ไหมอ่า
อ่าได้อยู่
ครับผม
ทีนี้อยากให้พูดถึงแฟนๆหน่อยค่ะที่เขาโหวตให้เราได้เป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์
ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆที่คอยโหวตให้ครับ รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ยัง support กันอยู่นะฮะ รักมากๆ
งั้นพี่ขอถามเรื่องผลงานนิดนึงนะคะอย่างบังเอิญรักอ่ะเอ่อเดี๋ยวเขาจะมีเพลงของทุกคนใช่ไหมของเพิร์ธมีไปยัง
เอ่อยังยังไม่ได้ปล่อยใช่ เพราะว่าเอ่อจะเป็น special ในแต่ละ อี พี นั้นๆนะครับ ก็น่าจะปล่อยประมาณใกล้ๆจบฮะ ต้องรอดูว่าเป็นเพลงยังไงอะไรยังไง
ของแฟนน่ะเขาบอกเขาออกประมาณ อี พี สี่สิบเอ็ดของเพิร์ธ อี พี ไหน
ของผมน่าจะประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ประมาณเท่าๆกันฮะ เพราะว่ามันจะอิงกับในในในเนื้อเรื่องด้วย ว่าตอนเราปล่อยเพลงกับในเนื้อเรื่องเรากำลังเขียนเพลงกันอยู่อะไรแบบนี้ ครับผม
แล้วเพลงนี้จะเป็นสไตล์แบบไหนคะ
สไตล์แบบไหนก็คงน่าจะเป็นหม่นๆเศร้าๆฮะ แบบแนว deep ๆหน่อยแบบเศร้าๆเลย ต้องให้ทุกคนไปดูกัน
เศร้าแบบตามอารมณ์เก้เลย
ใช่ตามอารมณ์เลยแบบตามเนื้อเรื่องแบบนี้ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวให้น้องเพิร์ธฝากผลงาน
ครับผมก็อยากจะเอ่อฝากเพลงอาการงี้ด้วยครับ แล้วก็บังเอิญรักซีซั่นสองนะครับ แล้วก็ปีหน้ามีโปรเจกต์ซีรีส์จีนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ